วันนี้เราจะได้เป็นพระแล้วตั้งจิตตั้งใจเขาอะไรลูก
เขา เขามาบวชหนูแล้วเขาจะมาเอาเงิน
บ้าหนูรู้ได้ยังไงเขามาบวชแต่แม่แต่แม่แจกทานเยอะนะลูก
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินทานเลยนะแม่
อ่ะโอเคครับผมฮะ
โอ้ยไม่ต้องกลัวเขามาด้วยใจ
ด้านหน้ารถแห่ก็ตั้งขบวนนะครับผม
เหรอ
เออ
ฮะสำหรับผู้ที่มาร่วมงานก็เดี๋ยวร่วมสนุกกันกับพวกเราทีมงาน
เขามาด้วยใจกันทั้งนั้นดูสิ
แล้วไม่มี
ไปไปลูก
แล้วไม่มี ไม่มี
ไม่มีอะไรลูก
ไม่มีอะไรถือ
โอ้ย หนูไม่ต้องถือรอเข้าโบสถ์ไง
นะครับ
เออ ไอ้หนูจะคิดมากบวชหนู
เออ
เนี่ยแม่เตรียมไว้หมดแล้ว
มาบ้านเอามาตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองผิดคนสามสิบดูสิยังสวย
เออเออ กี่รอบแล้วเนี่ย อีกกี่รอบเนี่ย
อะไรลูก
แม่งานบวชใครอ่ะ
งานบวชใครก็ไม่รู้
ฮะ
งานบวชใครก็ไม่รู้กูพามึงมาเฉยๆกูอยากเต้น เอาจริงกูไม่ได้บวชให้มึงหรอก เอาแล้วลูก มาแย่งทานเขาแจกทานเยอะ อ่ะจริงๆวันนี้เขาโปรยแบงค์พัน
เอาแล้วให้แต่งชุดหน้าทำไมอ่ะ
กูหลอกมึง
บ้าเอ้ย
ไม่ต้องกลัวจ้าลูกฉันไม่ทำอะไร ลูกฉันไม่กินตับจ้าลูกฉันกินแต่ตีน ไปลูก วันนี้กูพามึงมาหาตังค์ พาหาตังค์ไม่ได้หาตีนลูก
โอ้ย ได้กันยังคนละครึ่งอ่ะฮะ ถ้าได้มาวันนี้แบ่งคนละครึ่งด้วยนะพี่น้องประชาชน ขอบคุณครับขอให้มีความสุขมากๆกันแล้วกันอนุโมทนานะ ขอหน้าเต๋า ได้ไหม ได้นะ
ท่านคะ
อะไร
เฟสห้ามีไหมคะ
เฟสอะไรเฟสห้าอะไร
คนละครึ่งเฟสห้ามีไหมคะ
มีอยู่แล้ว
ได้คนเท่าไหร่คะ
อ้าวก็ผมแจกแล้วไงบัตรคนจนอ่ะทำไม
อ้าวแล้วแล้วปีนี้จะแจกบัตรอะไรอีกไหมคะ
ปีนี้จะแบกแจกบัตรขอทานจะแบก
ทำไมอะคะทำไมต้องแจกบัตรขอทานอะคะ
ก็ขันคนละใบนะ สะพานคอยสะพานลอยคนละ เยอะไม่ได้นอน จริงๆเลยเชียว
อะไรคะ
นะรีบๆขึ้นนะครับเพราะว่าอุปชามีงานต่อ แล้วอะไรนักหนาวะ
ทำไมวันนี้คนเยอะคะท่านทำไมวันนี้คนเยอะมากเลย
มารอตังค์ เขาบอกจะแจกแสนหนึ่งใช่ไหม แสนกว่าละ
เขามาร่วมบุญหรือเปล่าคะท่าน
เออ แสนกว่าละ
เขามาร่วมบุญ
ถึงหรือเปล่า พวกแกโดนหลอกแล้วจริงๆละ สักหนึ่งผลงานเพลงครับ